สามตัวรางวัลที่หนึ่งให้แม่หน่อยลูกจับดีๆจับดีๆจับออกมาทีละใบสามใบ จับดีๆลูกจับดีๆจับออกมาก่อนใบหนึ่งก่อนเร็วๆจับดีๆไหน จับดีๆสิลูก ใบนี้เหรออ่าหนึ่ง อีกสองใบลูกจับอีกมาอีกใบหนึ่งดีๆจับดีๆ จับดีๆจับดีๆ บุญนำจับดีๆมาให้แม่มาเร็วๆจับแล้วมาให้แม่เร็วๆหล่นออกมายังอ๋อหล่นออกมาแล้ว ใบที่สอง เอาอีกใบหนึ่งเร็วๆ จับให้แม่อีกใบหนึ่งเนี่ย จับอีกใบหนึ่ง อืม มาเอามาให้แม่เอามาให้แม่เอามาให้แม่อืม ใบที่สามนี่แม่จะแกะให้ดูแล้วนะบุญนำจับได้เลขอะไร แม่จับให้ดูนะบุญนำจับได้เลขอะไรวะ เลขอะไรวะบุญนำจับได้ เลขอะไรวะเนี่ย บุญนำจับได้เลขห้าเหรอลูก ห้า ห้ากับอะไรอีกเนี่ยบุญนำจับได้เลขอะไรอีกลูก ห้าอะไรวะเนี่ย ห้าอะไรวะ ห้าสอง แล้วอีกตัวล่ะ ห้าสองหนึ่งเหรอลูก ถูกหรือเปล่าเนี่ย ถูกเปล่าบุญนำ หืม สองตัว จับเลขท้ายสองตัวให้แม่จับแค่สองใบมา ใบที่หนึ่ง เอาอีกใบหนึ่งลูก จับอีกใบหนึ่งสิเนี่ย เอาใบเดียว เอาใบเดียวเอาใบเดียวทำดีๆ เอาใบเดียวลูกเอาใบเดียว เอาใบเดียว เอาไม้เอาใบเดียว ใบเดียวลูกใบเดียว มาเอามาให้แม่ ได้สองใบแล้วนะบุญนำจับได้สองใบแล้ว ใบที่หนึ่งเลขอะไรบุญนำจับได้เลขอะไรเนี่ย เลขแปด แปดศูนย์เหรอบุญนำสองตัวแปดศูนย์เหรอลูก